ถามว่าครูป้องไปไหน อนุบาลนะคะ ตอนนี้คุณแม่บอกให้ไปทานข้าวได้แล้วค่ะ
อนุบาลได้เวลากินข้าว
อนุบาล อนุบาลค่ะเมื่อ
ทุ่ม ครับ รายการต่อไปนะครับที่กำลังจะ
การต่อบอลเหมือนกับ
ส่งให้โอ้โหสวยมากครับ
สเปนครับ
สีแดงต่อบอลอยู่นะครับแดนอยู่ที่อยู่ที่แดนสีแดงนะครับ
นี่ดูเขาดูทรง
ส่งให้เอฟแบ็กซ้ายนะครับเอฟได้ครับ
ดีมากเลยเอิร์ธดีมาก
เอฟส่งให้ดึงบอลมาครับ
ใจใจ อย่าอย่าสอนออกมานะครับ ห้ามสอนนะครับ
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับมังกรกระชากไปแล้วครับมังกรกระชากไปแล้วครับมังกร
จ่ายเลยจ่ายเลย
เกี่ยวซ้ายหลบซ้ายนะครับเข้าจะเข้าขวาไหม
เรียบร้อย คณพจน์มาแล้ว
เกมตัดสินใจอยู่ว่าจะยิงดีไหมนะครับสงสาร
หนึ่ง
ทำยังไงนะครับ มังกรเลี้ยงไปเองนะครับ ไม่ส่งนะครับมังกรไปกระชากไปคนเดียวนะครับ บอลเล่นเป็นทีมลูกเป็นทีมเดี๋ยวหมดแรงลูก อ่าโอเคนะครับส่งมาแล้วโอ้โหสวยมากครับ ยังติด สีเขียวสีเขียวไม่คุยกันโอ้โห เอฟไม่โดนนะครับ
ทั้งศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับไปไปเลยไปเลยห้ามสอนนะครับลบไปหน่อยลบ
มังกรส่งให้
เอฟไปหลังหน้าเอฟไปหลังหน้า
ว้าย แต่โอ้ยนิดเดียว
ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ ใช่ครับพี่
สีเขียวนะครับอยู่ตอนนี้ยังชุลมุนอยู่ที่ฝั่งสีแดงนะครับผม
เอาแล้ว ยก
นาทีได้บอลนะครับนาทีเลี้ยงหลบไปนะครับทางขวานะครับ แต่ยังมียาสีเขียวยังกันไม่ได้นะครับไตตันเข้ามาช่วยนะครับส่งเข้ามาให้ส่งเข้ามาแล้วยังติดนะครับยังติดสีเขียวนะครับติดได้นะครับได้สกัดไว้นาทีได้บอลนะครับยิงเข้าไปโอ้โห ต่อศูนย์นะครับ ล้ำหน้าไหมครับล้ำหน้านะครับผ่านไหม ติดกำแพงหมูเด้งนะครับผมเอายังที่ประตูเสียฝั่งสีแดงครับมังกรแต่ก็ไปมกข้ามไปโอ้โหข้ามฝั่งนะครับ ป๊อปใหญ่กระโดดเข้าข้างสีแดงเหลือเกินเลย สีเขียวไปแล้วมังกร มังกรเลี้ยงหลบไปครับยังติดครับโอ้โหสีแดงน้ำหนึ่งมายังไงครับน้ำหนึ่งขอให้ผู้ชายเล่นนะครับน้ำหนึ่ง
กำลังมันกำลังมัน
โอ้โห หลบลอดขาเปิดแล้วครับ
นะคะ ตอนนี้มังกรได้ลูกอยู่
หลบซ้ายโอ้โห หลอกหลอกสวยมาก โอ้โห
สวยมากพี่
ส่งให้มังมังกรมังกรได้ไหม
ไม่ใช่มังกรครับไม่ใช่มังกร ไม่ใช่มัง โอเค
นะคะ อ่าเขียวกองหลังไม่ธรรมดาเต้เต้พี่เฟิร์ส
โอ้โหนาทีนี้ไม่ธรรมดาจริงครับ นาทีสุดยอดเลย
เป็นเกียรตินะคะมาร่วมงานกีฬาสีของเราในวันนี้นะคะ
ครับ ได้บอลโอ้โหเข้าประตู
เข้าโอ้เกือบไปแล้วค่ะสีเขียว
นะครับ
ไป
ไปแล้ว
จะได้ไหมลูกออกไหมออกไหมยังได้ลูกอยู่
ครูบอกแล้วอย่าไปฝึกคณิตศาสตร์มันจะคิดมากลูกเล่นไม่ถูกเลยคิดเยอะเกิน นะครับ